ไปดูอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องของคุณตูน บอดี้สแลมนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำเอาแฟนๆของพี่ตูน บอดี้สแลมตกใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามีข่าวว่าคุณตูนเนี่ยมีอาการกระดูกคอกดทับเส้นประสาท ก็เลยทำให้แขนซ้ายมีอาการชา แล้วก็นิ้วมือซ้ายบังคับไม่ได้เป็นบางนิ้ว ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะ เมื่อช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นค่ะ ก็ทางทีมคณะแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ นำโดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ ผู้อำนวยการกองออร์โธปิดิกส์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ศัลยแพทย์โรคกระดูกโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ ก็ร่วมกันในการแถลงความคืบหน้าอาการของคุณตูน บอดี้สแลมค่ะ มีรายละเอียดโดยรวมก็คือว่า อาการป่วยกระดูกคอทับเส้นประสาทของพี่ตูน บอดี้สแลมเนี่ยทางการแพทย์จะยังไม่ใช้วิธีการผ่าตัด ต้องดูว่ามีการตอบสนองอะไรอย่างไรก่อน ต้องลดวิธีการกระทบกระเทือนให้ได้มากที่สุด ถ้าเรารักษาด้วยวิธีการที่ไม่ผ่าตัดจะต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แล้วก็จะต้องพัก สอง เดือน เพื่อจะให้คอเนี่ยต้องอยู่นิ่งมากที่สุดนะคะ อาการหมอนรองกระดูกจริงๆพี่ตูนเป็นมาแล้วถึงมากกว่า สี่ห้า ปีเลยนะคะ ครั้งนี้ก็มีอาการปวดที่มากกว่าเดิม สาเหตุเนี่ยมาจากกิจกรรมในชีวิตประจำวันค่ะ ที่ส่งผลทำให้ต้องใช้กระดูกต้นคอเยอะ หลังจากนี้จะต้องกายภาพ ส่วนเรื่องว่าจะกลับมาวิ่งได้ไหม จะกลับมาร้องเพลงได้ไหมเนี่ยก็อยู่ที่ผลการรักษาในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา ถ้าหากว่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ สามารถที่จะกลับมาวิ่งได้ ตอนนี้เนี่ยก็คุณหมอบอกว่าพี่ตูนกำลังใจดีมากนะคะ แล้วก็บอกว่าพี่ตูนเนี่ยเป็นห่วงแฟนเพลงด้วย เรื่องงานคอนเสิร์ตก็เป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าสัญญาว่าเดี๋ยวจะไปเล่นคอนเสิร์ตในช่วงปีใหม่ให้กับแฟนเพลงได้ฟังนะคะ สิ่งที่พี่ตูนกังวลมากที่สุดค่ะ ก็คือเรื่องของการใช้เสียง คุณหมอยืนยันนะคะ บอกว่าถ้าเป็นเรื่องเสียงเนี่ยคือไม่มีปัญหาเลย ยังคงร้องเพลงได้ แต่ว่าจะต้องปรับท่าทางในการร้องเพลงค่ะ ล่าสุดทางด้านของแฟนสาวพี่ตูนนะคะ ก็คือคุณก้อยรัชวิน เพิ่งจะแต่งงานกันไปเลยนะคะ มีการโพสต์ลงใน Instagram ด้วย เป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนนะคะ แล้วก็แฟนเพลงของพี่ตูนนะคะ ที่ติดตามผลงานพี่ตูนมาตลอดก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ในอาการของพี่ตูนที่ต้อง เจอณขณะนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ